เสร็จสิ้นภารกิจค่ะ ไปกินข้าวเที่ยงกันค่ะ เรากินข้าวเที่ยงที่ร้านกรียาได้นะคะ อันนี้น้องที่มาด้วยกันเนี่ยเป็นคนหานะคะ ร้านจาก TikTok บรรยากาศดีมากค่ะในสวนผลไม้นะคุณ มังคุดทุเรียนมีหมดติดแม่น้ำอย่างนี้เลย วิวดีมากนะคะ
เขาบอกตรงนั้น
ทุกคนโน่น ป้ายบอกว่า จุดที่ไอ้ไข่เสียจมน้ำเสียชีวิตนะคะ ณ ท่าน้ำมาริกาแห่งนี้ โอ้โห ตรงนี้นะเนี่ยไอ้ไข่
มีประวัติ
มีสตอรี่นะจ๊ะนี่ ร้านติด
แม่น้ำเลย
และจะบอกว่าอาหารไม่ผิดหวังเลยค่ะ กุ้งผัดกะปิสตอนะคะ เป็นสตอที่จริงใจมากนะคะ มาเป็นเม็ดกลมๆดูนะคะ อาหารน่ากินมาก จะบอกว่าอร่อยทุกอย่างคุณค่ะ ไข่เจียวปูเอยอะไรเอย จะไก่ขมิ้นนี่นะคะ เหมือนจะยกขมิ้นมาทั้งสวนค่ะ ถึงใจมากรสจังหู้ คุณดูสตอที่จริงใจ มาเป็นเม็ดไม่ได้ผ่าครึ่งนะคะ เต็มเต็มคำ คุณมันอร่อยมากร้านนี้เลยค่ะ กรียาได้นะคะ มาได้ใครมาไข่ก็แวะมาได้นะคะ แล้วก็ที่แห่งนี้นะคะ ก็มีประวัติไอ้ไข่ ที่พวกเราทั้งหมดเนี่ยไม่เคยได้ฟังที่ไหนมาก่อนเลย มาฟังที่นี่เลยค่ะ คนที่ไปอ่านประวัติไอ้ไข่เล่าประวัติไอ้ไข่ให้ฟังนะคะ
เออ อันนี้ก็อ่านมาผสมกับพี่ในร้านเล่าให้ฟังเนาะ ก็คือเขาบอก ไอ้ไข่หรือตาไข่เนี่ยจริงๆมีชื่อเดิมว่า ทรงทรัพย์ <coughs> แล้วก็มีพี่สาวด้วยจริงๆแล้วเนี่ยมีพี่สาวเนาะชื่อว่า มาริกาแล้วก็ชื่อเล่นก็คือพี่มะลิ โดยที่ พ่อของไอ้ไข่เนี่ยเขาทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เลยไข่อาไข่แล้วก็ พี่สาวที่ชื่อพี่มะลิเนี่ยก็เลยต้อง เดินทางมาหา อา ซึ่งเดินทางมาทางเรือนะเดินทางมาหาอาที่อาเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเจดีย์ ที่นครเนี่ยแหละ แล้วก็ไม่เลยมาอาศัยอยู่ที่นครกับอา แล้วมะลิเนี่ยกับไข่เนี่ยเขาก็ ถนัดกันคนละแบบอย่างมะลิเนี่ยเขาก็ จะถนัดเรื่องเกี่ยวกับพวก ร้อยมาลัย ระบำเต้นอะไรเขาเรียกรำใช่ไหมรำแล้วส่วนไข่เนี่ยเขาก็ถนัดศิลปะ แล้วก็พวกงานปั้น แต่ทั้งสองคนอ่ะก็จะขี่ม้าเป็นเพราะนั้นเขาก็จะขี่ม้ากันเวลาไปไหนเขาก็จะขี่ม้า ทีนี้พี่มะลิเนี่ยอันนี้จำมาช่วงอายุไม่ได้แต่พี่มะลิเนี่ยสุดท้ายอะเขาต้องไปเป็นเขาจะเข้าไปมีคนมาพาเขาเข้าไปในอยู่ในวัง เขาเรียกเขาใช้คำว่าวังหลวงอะเนาะเข้าไปอยู่ในวังเพราะว่าเขามี ฝีมือเรื่องเกี่ยวกับการพวกร้อยมาลุงมาลัยอะไรครับ แล้วเขาก็เคยบอกไข่ว่าเดี๋ยว เขาเข้าไปแล้วอะเดี๋ยวเขาค่อยมาพาตาไข่เนี่ยไปอยู่ไปด้วย แต่ว่า <coughs> ตาไข่ก็ <coughs> มาโดนผลักลงน้ำซะก่อนนะครับซึ่งเรื่องราวของการโดนผลักลงน้ำก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยตาไข่เนี่ยเขาก็จะอยู่ที่วัดนั่นแหละเนาะแล้วพอเขาออกมาเนี่ยเขาก็จะมาแวะที่ตลาดบ้างอะไรบ้างทีนี้วันนั้นเขามาแวะที่ตลาด ที่เขาชื่อว่าร้านอาเจกอะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งร้านนั้นอ่ะเขาก็จะให้ไข่กินน้ำแดงตลอดเลยแต่วันนี้มาถึงอาเขาอะขอให้ไข่เนี่ยไปตักน้ำที่ท่าน้ำให้หน่อยซึ่งอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับแล้วไข่ก็เลยขี่ม้ามาขี่ม้าของพี่มาลีเนี่ยมาที่ท่ามาที่นะมาที่บริเวณท่าน้ำตรงนี้ แล้วก็มีคนมาชี้จุดบอกไอ้ไข่บอกว่าไข่ ไปตักน้ำตรงนั้น
อืม
แล้วคนคนนั้นอ่ะก็ เดินตามไอ้ไข่ไปแล้วไอ้ไข่ก็ไปตักน้ำแล้วก็โดนระหว่างที่ไอ้ไข่ตักน้ำเนี่ยคนนั้นเขาก็ผลักไอ้ไข่ลงไป
เขาเป็นใคร
อันนี้ตอนแรกในตำนานในกระดาษมันก็ไม่ได้เขียนบอกไว้เนาะแต่ว่าพอคุยไปคุยมากับพี่ในร้านอ่ะเขาบอกว่าเป็นทหาร
เขามาผลักไอ้ไข่ทำไมอ่ะ
เหมือนกับที่ว่าพ่อของไอ้ไข่เขาติดคดีอะไรบางอย่างเนี่ย ทำให้เขาต้องเหมือนกับ ทำการยกทั้งตระกูลอ่ะ เขาก็เลยตามหาแล้วก็จัดการทั้งตระกูล
อ๋อต้องฆ่าทั้งตระกูลเนี้ยเหรอ
อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นที่พี่เขาเล่าให้ฟังคือประมาณนี้คือผิดอะไรสักอย่างนั้นแหละซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะแต่พี่เขาเล่าให้ฟังว่ามันเหมือนต้องตามหาแล้วก็จัดการทั้งตระกูลอ่ะ
อ๋อเขาก็เลยแล้วงี้พี่มาริกาก็ไม่โดนเหรอ
เออถามเหมือนกันแอบสงสัยเหมือนกันนะแล้วพี่มาริกาไม่โดนเหรอ มองว่าพี่มาริกาเข้าไปอยู่มีที่คุยกันเมื่อกี้ที่ได้สรุปข้อสรุปคือน่าจะเป็นเพราะว่าพี่มาริกานะเข้าไปอยู่ในวังหลวงแล้ว ก็เลยไม่ตามไม่อะไรแล้วเหมือนเขาเป็นคนของวังหลวงไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ว่าเออสรุปทำไมเขาถึงไม่ตามพี่มาริกาด้วยหรืออะไรอย่างนี้นะ
มันก็คือแม่น้ำที่เราไปกินข้าวร้านเมื่อกี้อะนะคะ
ใช่ก็คือแม่น้ำกลาย
แม่น้ำกลาย
ตรงนั้นก็คือเป็นท่าเรือนั้นอันนั้นนะครับแล้วก็ เขาก็เล่าให้ฟังอีกว่าหลังจากที่ไอ้ไข่เนี่ย ตกลงไปแล้วใช่ไหมในนั้นก็จะเขียนบอกไว้ว่า ก็ไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกแต่ว่า
สมัยก่อนอะเนาะ
เออไม่มีใครรู้แล้วก็เหมือนไข่จริงๆอะว่ายน้ำเป็นไอ้ไข่อะว่ายน้ำเป็น แต่เขาเห็นว่าติดอยู่ตามโคลนตมแล้วก็ติดอยู่กับพวกท่อนซุงที่ทับเขาไว้ เขาเลยว่ายน้ำขึ้นมาไม่ได้อะคือขึ้นมาไม่ได้
อ๋อไม่ใช่แม่น้ำไม่เป็น
เออเขาก็เลยจมอยู่ตรงนั้นเลย จมอยู่ตรงแถวแถวท่าน้ำนั่นแหละ นิกาเนี่ยพี่มาริเนี่ยเขาก็กลับมา แต่ว่ากลายเป็นว่า อาเนี่ยที่เป็นเจ้าอาวาสของวัดเนี่ยบอกว่าอ๋อไอ้ไข่อ่ะเสียชีวิตไปแล้ว เขาก็เลยเหมือนเสียใจเนาะที่ว่าไม่ได้พาไข่ ไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ คือไข่ก็อาไข่ก็เสียชีวิตไปแล้วนะ จน เรื่องราวที่ว่าได้ อ๋อต่อด้วยก็คือเรื่องราวก็คือ มีพระเขาเรียกหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเนี่ยก็ท่านก็ล่องเรือลงมานะเดินทางผ่านเรือผ่านคลองผ่านอะไรนะ คลองเนี้ยคลองกลายเนี่ย
ที่ไข่ตายเนี่ย
ใช่แล้วก็สัมผัสได้ด้วยญาณจิตของแกเนี่ยว่าตรงเนี้ย มีไอ้ไข่อยู่ ทีนี้แต่ว่าไอ้ไข่เนี่ยเขาก็ติดอยู่ตรงบริเวณที่เกิดเหตุใช่ไหมล่ะ หลวงปู่เนี่ยก็เลยต้องแบ่งจิตไอ้ไข่เนี่ยออกเป็นสองส่วน ก็คือส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่คลองนี้ส่วนอีกส่วนหนึ่งน่ะ ให้ไปอยู่ที่วัดเจดีย์
แกพาไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณว่าเวลาแกไปทำ ไปทำอะไรที่เกี่ยวกับบุญอะไรกับแกเนี่ยก็ให้ตามกันไปด้วย
แล้วก็ให้ไข่อยู่ที่นี่
แล้วก็ให้ไข่อยู่วัดเจดีย์เพื่อให้ได้ทำสมาธิเพื่อให้ได้ซึมซับบุญน่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะบุญเขายังไม่เสมอกับมาริอ่ะ เหมือนกับมาริพาเขาไปไม่ได้อ่ะนึกออกไหมเอา เขายังติดอยู่อ่ะเขายังติดตรงนี้อ่ะเห็นอะไรเขาพูดในหนังสือประมาณเนี้ย แต่จำคร่าวๆไม่ได้แล้วจำได้ประมาณนี้คือประมาณว่า ต้องสะสมบุญบารมีอ่ะสะสมบุญบารมี แล้ว เขาก็เลย ว่าหลวงพ่อทวดน่ะก็ให้เขาไปอยู่ที่ วัดเจดีย์ แต่อีกจิตอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ท่าน้ำตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เวลามีอะไรเงี้ยก็จะเหมือนแบบตามหลวงปู่ทวดไปอ่ะตามหลวงปู่ทวดไปทำไปสะสมบุญเพิ่มอะไรประมาณเนี้ย
หมายถึงเป็นวิญญาณอย่างเงี้ยเหรอ
ก็แบ่งจิตไงใช่แบ่งจิตเป็นวิญญาณไง ไม่ใช่ใช่ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนเขาเขียนแค่แบ่งจิต และที่คุยกันที่โต๊ะเมื่อกี้ก็
ก็ใช่แหละก็ตายแล้วไง
เออและที่แบ่งที่คุยที่โต๊ะเมื่อกี้ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เขาเถียงกันเรื่อง มันมีตำนานอีกตำนานหนึ่งไม่ใช่เหรอที่บอกว่าตอนแรกไอ้ไข่นั่นแหละเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด แล้วก็ล่องเรือกันมาที่วัดเจดีย์แล้วก็จะเอาทองมาทำวัดเจดีย์แต่ว่าเกิดเรือล่มซะก่อน ก็เลยเสียชีวิต อันนั้นคือตำนานที่เขาคุยกันนะแต่สุดท้ายคนพี่ในร้านก็บอกว่าอันนั้นนะไม่ใช่ต้องประตำนานที่ตำนานเนี้ยคือต้องอันนี้เพราะว่าอันนี้ก็คือไข่ก็เป็นคนแถวนี้แหละ โดยที่โดนเนี่ยโดนผลักตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็หลวงปู่ทวดมาเจอที่เป็นวิญญาณไปแล้วนะมาเจอแล้วก็เลยแบ่งจิตให้จิตส่วนหนึ่งอะตามหลวงปู่ทวดไป เพื่อไปสะสมบุญอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่า คนส่วนใหญ่ตามความเชื่อของชาวพุทธเนาะถ้าคนที่ตายแบบเนี้ย ตายอย่างเงี้ยโดนอย่างเงี้ย
ยังไม่ถึงเกณฑ์ต้องตาย
เอออย่างเงี้ยมันก็จะติดอยู่แบบเนี้ย เออเนาะมันไม่ใช่ไปตามวัยตามอะไรเงี้ยมันก็จะติดอยู่แบบเนี้ย แล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า เขาเนี่ย ก็ต้องอยู่ที่วัดเจดีย์ด้วยใช่ไหมล่ะอยู่ที่วัดเจดีย์ทีนี้พี่คนที่นั้นก็บอกว่าเนี่ยจริงๆอาจจะขอพรที่นี่ก็ได้นะเพราะว่าโดยปกติเนี่ยไข่อาไข่เนี่ยจะตาไข่เนี่ยจะไปอยู่ที่วัดเจดีย์ตอนกลางวันตอนเช้าเนี่ยส่วนช่วงเย็นเนี่ยเขาจะกลับมาอยู่ที่นี่
โอ้
อืม พี่เขาบอกว่าเขาอ่ะเหมือนเขาจะรู้สึกสัมผัสได้เหมือนกันเวลาตาไข่มาเขาจะขนลุกอะไรเงี้ย แล้วเขาเคยขอ รางวัลขออะไรเงี้ยก็เหมือนจะได้นะกับศาลเล็กนี่นะครับศาลเล็ก แล้วบริเวณเนี้ยที่ได้มีศาลเล็กอยู่เนี่ยเพราะว่า มีคนคนนึงเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยนะเป็นคนคนนึงเนี่ย เขาเนี่ยเป็น มาริกาที่กลับชาติมาเกิด เป็นอดีตชาติเขาเลยนะมาริกาเป็นอดีตชาติของเขาอ่ะ ก็คือ เข้าใจไหม เหมือนกับ
เล่ามาเลย
มาริกาเป็นอดีตชาติของเขาแล้วไอ้ไข่เนี่ยก็ไปเข้าเขาเหมือนไป สื่อสารกับเขาอะว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็ส่องสะท้อนภาพ ให้คนนี้เห็นว่า ตัวเองเนี่ยเป็นพี่สาวเป็นพี่มะลิของเขาแต่กลับชาติมาเกิดแล้ว แล้วก็ ตัวเขาเนี่ยให้เห็นความรู้สึกต่างๆที่หรือเหตุการณ์ต่างๆที่ไอ้ไข่โดนกระทำตอนที่โดนผลักลงไปที่ท่าน้ำ แล้วก็ติดอยู่ในนั้น แล้วก็ให้คุณคนนั้นอ่ะให้คนคนเนี้ย เขามาเชิญวิญญาณไข่อ่ะออกจากตรงนี้ โดยที่ตอนมาจะมาเชิญจะมาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าเนี่ยคือไข่นะตอนที่เขามาเชิญอ่ะเขาก็บอกว่า อันเนี้ยเป็นเหมือนกับเป็นลูกน่ะจะมาเชิญวิญญาณอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็บอกทางร้านว่าทางร้านอะเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมแล้วเขาก็เลยบอกทางร้านว่าจริงๆอ่ะเขานั่นแหละมาทำพิธีเชิญตาไข่ ออกจากตรงนี้ แล้วพี่คนนั้นอ่ะเขาเป็นคนที่ถนัดขวา แต่พอตาไข่มาเข้าเขาแล้วเนี่ยตาไข่วาดรูปเขาชอบวาดรูปใช่ไหมก็เลยวาดรูปเป็นรูปตาไข่กับรูปพี่มะลิ เป็นรูปภาพอ่ะสองรูปโดยใช้มือซ้ายวาดเพราะว่าตาไข่จะถนัดมือซ้าย เป็นคนที่ไม่เคยใช้มือซ้ายวาดรูปเลยไม่ถนัดซ้ายด้วยแต่ก็สามารถใช้มือซ้ายวาดรูปได้
ว่าที่ติดอยู่รูปที่ติดอยู่ที่ศาลานะเหรอ
ใช่ใช่รูปที่ติดที่ศาลานั้นเป็นรูปที่
อุ้ยขนลุก
คนนั้นอ่ะ เขาโดนเข้าแล้วตาไข่มาวาดเองแต่นั้นคือรูปที่ตาไข่วาดเป็นรูปจริง เขาพูดอย่างนี้นะแล้วก็ ประมาณเนี้ยเท่าที่รู้คือประมาณนี้ ส่วนตอนนี้ถามว่ามาริกาหรือพี่มาริจะอยู่ที่ไหนเขาเล่าให้ฟังว่าพี่มาริกาคนนี้ก็คือตอนนี้ไม่อยู่ในประเทศไทยแล้วไปอยู่ต่างประเทศ ส่วนอาไข่ก็ ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่า เขาก็คงอยู่ที่วัดเจดีย์นั่นแหละเหมือนตามที่พี่วันนั้นบอกไงตอนกลางวันอยู่วัดเจดีย์ตอนเย็นจะกลับมาอยู่ที่ท่าน้ำตรงนี้
เราก็เจอร้านนี้ด้วยความบังเอิญ คือเราก็แค่เข้าไปกินข้าว น้องที่ไปด้วยกันเนี่ยเขาก็หาร้านใน TikTok อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเจอศาลาอันนี้ไปเจอประวัติอันนี้ก็ได้คุยกันอะไรเงี้ยเพราะเราก็เพิ่งกลับมาเนาะ เราก็ได้ขอพรไปหนึ่งกลุ่มเดี๋ยว
แล้วก็อย่างจริงๆอ่ะเราไม่รู้ว่าตำนานนี้สมบูรณ์ไหมนะถ้าอยากให้สมบูรณ์ต้องฟังที่พี่เจ้าของร้านเองแต่เราไม่ได้คุยกับพี่เจ้าของร้าน
เรามาดู ก็พี่บอกว่าพี่เจ้าของร้านเล่ากัน3 ชั่วโมงก็ไม่จบ
เพราะว่าเขารู้ละเอียดเลย
เออ ก็เป็นว่า ใครอยากจะ ลองเข้ามาคุย หรือว่าอยากจะมากราบไหว้ตาไข่นะคะก็ลองมาที่ร้านนี้ได้ นะคะ